ผมมีโอกาสได้พาลูกค้า ท่านนำมาดูมาชมมาเลือกซื้อนะครับ 7740 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ 16 นะฮะอุปกรณ์ต่อพ่วงมีด้านหน้าอย่างเดียวนะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ไฮดรอลิกดีมากนะครับผม เกียร์แน่นๆเลยนะครับระบบสมบูรณ์มากหน้าจอทุกอย่าง สมบูรณ์หมดนะครับผมสำหรับเจ้า 7740 นะครับ ราคาคันนี้นะครับ ตั้งไว้ต่อรองนะครับ 585,000 บาท นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ 7740 ใช้งานเกี่ยวกับชาวไร่อ้อยนะครับเกี่ยวกับงานต่างๆที่ใช้ต้องใช้รถใหญ่นะครับผม แนะนำคันนี้ครับแอร์หนาวๆเลยนะฮะ 7740 เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้คานหน้าคาราลู นะ กันหน้า ไข่เฮงหลี สวยๆไฟเต็มๆนะครับ